สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลนินพัฒน์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูเรื่องราวดีๆนะครับนั่นก็คือกิจกรรมสันติภาพสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่สังคมไทยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นและมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมเลยครับ
ผ่านพ้นไปด้วยดีกับกิจกรรมเผยแพร่วัฒนธรรมสันติภาพโดยสภาสันติภาพแห่งสหประชาชาติภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมกับโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนจัดกิจกรรมวันสันติภาพโลกโดยใช้สื่อนกพิราบกว่า 2,500 ตัวเป็นตัวเชื่อมสื่อเพื่อการรณรงค์กิจกรรมนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพขจัดกิเลสภายในกิจกรรมยืนระลึก1นาทีกิจกรรมเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมสันติภาพหลากหลายกิจกรรมพร้อมทั้งยังมีบุคคลสำคัญนางงามศิลปินดารานักแสดงมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างคับคั่งโดยในปีนี้ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าที่ผ่านมาแล้วเราไม่ได้เป็นศัตรูซึ่งกันและกันแต่ศัตรูของเรานั้นก็คือไวรัสที่เข้ามาจู่โจมและทำลายสุขภาพความมั่นคงในจิตใจตลอดจนวิถีการดำเนินชีวิตไวรัสโควิด -19 ได้สร้างความเลวร้ายในทั่วทุกมุมโลกและย้ำเตือนว่าแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแค่บางส่วนของโลกและผลกระทบนั้นจะเกิดขึ้นได้แพร่กระจายไปยังทุกแห่งหนซึ่งเรามีเสียงสัมภาษณ์มาให้ฟังกันด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ คือวันนี้นี่นะฮะเป็นวัน สันติภาพโลก องค์การสหประชาชาตินี่นะฮะได้กำหนดวันที่ 21 ของเดือนนี้ทุกๆปีนะเป็นวันสันติภาพโลก วันสันติภาพโลกนี้จริงๆแล้วนี่ทุกคนนี่ปรารถนาที่จะมีวันนี้ คือเป็นวันที่ ให้ทุกคนเนี่ยหยุดใช้ความรุนแรง หยุด ความ ที่จะ ละเมิดสิทธิของทุกๆคนรวมทั้งบุคคลทั่วไปเยาวชน และบุคคลทุกๆคนนะฮะซึ่งที่อยู่ในโลกนี้ องค์การสหประชาชาติได้บอกว่า บุคคลทุกคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดอยู่ในพื้นที่ใดหรือผิวสีอะไร มีความเท่าเทียมกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น วันนี้โดยเฉพาะหนึ่งวันนี้ให้หยุดยิง หยุดใช้ความรุนแรง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีค่ะที่ได้รับความอนุเคราะห์ และก็การเอื้ออำนวยความสะดวกในทุกๆ รูปแบบ ในเรื่องของการทำกิจกรรม สันติภาพสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ วันนี้ประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ทำในประเทศไทย แต่ยังจะเป็นกระบอกเสียงที่จะส่งข้อความและการกระทำที่งดงามเหล่านี้นะคะ สันติภาพเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าปราศจากความรักนะคะ เราต้องใช้ความรักในการที่จะเข้ามาจูนให้ทุกๆคนมีส่วนร่วม แล้วก็สร้างวัฒนธรรมสันติภาพ สู่สันติสุข ก็คือวัฒนธรรมแห่งความสุขนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงเรียนนะคะ วันนี้ถือว่าเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ เราใช้เวลาเพียงแค่ 4 วันในการเตรียมการนะคะ ก็ถือว่าแล้วก็โรงเรียนติดสอบด้วยนักเรียนทุกคนเขาก็ยังเล็งเห็นว่าทางโรงเรียนยังเล็งเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีความสำคัญนะที่จะต้องช่วยกันรณรงค์เพราะถือว่าผลงานครั้งนี้จะถูกส่งออกไปนะคะใน ภาพลักษณ์ อัตลักษณ์ที่ใหญ่ให้กับทั่วโลกได้รับทราบว่ากิจกรรมครั้งนี้ คนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ผู้บริหารทุกท่าน แม้กระทั่งภารโรงนักเรียนนักศึกษาทุกท่านที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการจัดกิจกรรมสันติภาพโลกในวันนี้ ขอขอบคุณน้องเมย์มิสแกรนด์จากฉะเชิงเทราทุกกิจกรรมน้องก็ให้ความร่วมมือ ขอบคุณผู้บริหารสมาชิกนะคะของสภาสันติภาพแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ให้ความร่วมมือในทุกๆด้านเช่นกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ อย่างน้อยยังไงขอฝากเรื่องนี้ให้ท่านได้เป็นกระบอกเสียงนะคะ ตอนนี้บ้านเมืองของเราไม่ว่าจะเป็นแค่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ เราเจอโคโรนาไวรัสเปรียบเสมือนเราเจอสงครามอยู่แล้ว วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนได้ร่วมไม้ร่วมมืออยู่กันอย่างสงบสุขอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ พวกท่านคือสื่อพลังอันสำคัญที่จะเป็นกระบอกเสียงทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลง พวกท่านมีอิทธิพลมากต่อสื่อโลกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
โรงเรียนมีหน้าที่ปลูกฝังอบรมสั่งสอนศิษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการมองภาพคำว่าสันติภาพให้ชัดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะพัฒนาให้เด็กและเยาวชนเติบโตไป สร้างคำว่าสันติภาพเนี่ย ของตนเองของโลกและก็เป็นพลโลกที่ดีต่อไปนะครับ แล้วก็นอกจากนักเรียนนะครับทางโรงเรียนก็มีการนำคำว่าสันติภาพเนี่ยมาใช้ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้บริหารนะครับคุณครูเองนักเรียนหรือนักการภารโรงต่างๆก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาและว่าเป็นโอกาสอันดีที่โรงเรียนได้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้โลกเราน่าอยู่และสดใสกับคำว่าสันติภาพมากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ในฐานะน้องเมย์เป็นนางงามนะคะน้องเมย์ก็ขอเป็นตัวแทนของเยาวชนทุกคนนะคะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ ที่ให้น้องเมย์ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะคะ ก็วันนี้วันสันติภาพโลกงดใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวค่ะ ต้องทุกๆวันด้วยค่ะ รักกันไว้ดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมพวกเราก็รู้สึก เป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในงานในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับก็อยากจะให้ทุกคนรักกันไว้นะครับก็วันสันติภาพโลกวันนี้นะครับก็อยากจะให้เกิดสันติภาพแก่ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดก็ตามก็อยากจะให้พวกเราแบบ ชาวโลกด้วยกันก็อยากจะให้พวกเรารักกันทุกคนนะครับ
ก็อย่างว่าแหละครับสันติภาพมันก็ดีอยู่แล้ว รู้สึกดีมากรู้สึกเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมากครับที่มีส่วนหนึ่งในตรงนี้หนึ่งอ่ะ
โอเคก็ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วนะฮะ
นั่นไง
เล่น
นะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กีตาร์เหนื่อยไหมครับ
สุดยอดนะครับความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะเพราะฉะนั้นแบบว่าความรักในรูปแบบไหนก็ตาม
ครับ อืม
มีค่าทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นรักษาแล้วก็ช่วยกันเป็น
อืม
ผู้แพร่เผยแพร่ความรัก
อา
ไปให้คนอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้น งดใช้ความรุนแรงนะครับให้ใช้ความคิดไตร่ตรองดีๆในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้เกิดสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่สังคมไทยของเรานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลยนภัทรแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ช่องสวัสดีไลไทย HD ช่อง Beauty Club HD และช่องโชว์สีภาค HD IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ